เรื่องของสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ในช่วงของการเลือกตั้งทำให้กกตนั้นมีความวิตกกังวลเช่นกันนะคะแม้ว่าบางพื้นที่นั้นจะเริ่มคลี่คลายแล้วแต่ในจังหวัดพิษณุโลกค่ะถือว่าสถานการณ์น้ำที่จังหวัดพิษณุโลกนั้นยังคงน่าเป็นห่วงนะคะเนื่องจากน้ำเหนือจากจังหวัดสุโขทัยนั้นได้หลากเข้ามาท่วมหลายจุดค่ะ
ครับ
จังหวัดพิษณุโลกยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำเหนือจากจังหวัดสุโขทัยที่ยังคงไหลหลากเข้าท่วมอำเภอพรหมพิรามทำให้ชุมชนและพื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้างขณะที่นายปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกสั่งการให้กำนันตำบลพรหมพิรามแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยที่นำเอารถแบ็คโฮเข้าไปขุดดินเปิดทางน้ำทำให้น้ำไหลหลากมากเกินกว่าที่แผนบริหารจัดการน้ำของทางจังหวัดพิษณุโลกได้วางเอาไว้นะคะซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำท่วมขยายวงกว้างส่วนสถานการณ์ล่าสุดระดับน้ำยังคงทรงตัวซึ่งทางจังหวัดนั้นก็ได้เร่งดำเนินการผันน้ำในจุดที่ท่วมขังระบายลงสู่แม่น้ำน่านทางนี้หากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มอีกและปริมาณน้ำเหนือลดลงคาดว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ